สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะสายบุญอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปร่วมบุญกันนะคะที่บ้านสร้างแก้วหมู่สี่นะคะตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงของเรานี่เองนะคะ บ้านพี่เมืองน้องนะคะตำบลบ่อแก้วก็จะมี สิบสี่ หมู่บ้านนะคะ สร้างแก้วเนี่ยก็เป็นหมู่สี่เราจะไปร่วมบุญวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นบุญกฐินนะคะ กฐินสามัคคีนะคะค่ะเราก็ตอนนี้กำลังรอนะคะรอ รอคณะนางรำนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้ไปรำนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวนะคะ เพราะว่างานเราเพิ่งเสร็จเมื่อวานนะคะเราก็จะไปร่วมบุญธรรมดานะคะ บ้านพี่เมืองน้องนะคะ ก็ เอฟ ซี ทุกท่านก็มาไปร่วมบุญด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะพาไปร่วมบุญกฐินสามัคคีที่ค่ะที่สร้างแก้วนะคะค่ะ มาไปด้วยกันเลยค่ะ ค่ะเรากำลังเดินทางไปนะคะ
เอาเพิ่นปิดเทอมเพิ่นมาเรียนน้ำยายบ่
สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีนะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะหันมาหน่อยค่ะดูดูจะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะช่วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลย น้องอะไรรายงานตัวหน่อย
น้องไปดิ
ลูกยุงมานั่งข้างหลังก็ได้มามานั่งนั่ง
น้องไพลินค่ะ ค่ะเราก็จะเดินทางไปมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะไปที่
นั่ง
หมู่สี่นะคะ หมู่สี่สร้างแก้วนะคะ
คนดีใจอ่อนจะ
อ่าก็ถึงแล้วนะคะ เรามาร่วมบุญนะคะวันนี้นะคะ
รู้สึกหอยหอยดาวเขาบ่
ค่ะ
หอยดาวเขาบ่
โดยการนำของผู้ใหญ่นะคะ นี่ก็จะกลับกล้องนะคะ
บ้านนี่ล่ะ
ข้างหลังเป็นไงบ้างคะถึงแล้วนะคะ
เอาได้ได้ครับ รถกำนันเข้าไปเลยรถกำนันไปเลย
เดี๋ยวนี้กลับกล้องให้ชมค่ะ
เอารถกำนันดีละ
ค่ะ
เฮานี่ก็ได้บ่
โอ้สายบุญนะคะ
ได้
วันนี้สายบุญผู้ใหญ่พานำทีมนะคะ
รถกำนันเลยนี่ก็ได้
วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์นะคะ จากรถมีรถตู้ด้วยนะคะ มารถตู้นะคะผู้ใหญ่
แล้วลูกสนุกจัง
โซเฟอร์มาจากกรุงเทพนะครับ
อ๋อ
เจ้าภาพกฐินเรา
เจ้าภาพกฐินเหรอ
ใช้ใช้งานต่อเนื่อง
อ่า
เอาเขามาในในละลุกแล้วเขารถมาตันละออกบ่ได้แล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วนะคะแป๊บ
ประกาศ
เขาบ่ได้เมื่อง่ายแล้วเนาะ
หนึ่ง
ประกาศอะไร
ค่ะเราก็มาถึงแล้วนะคะ สร้างแก้วหมูสีนะคะ วันนี้นะคะ บุกบ้านกำนันนะคะ มาบ้านกำนันนะคะ ผู้ใหญ่วันนี้
ใช่ครับใช่
ไปทางไหนไปทางไหนเรา ไปตูดกำนันนะคะมื้อนี้นะสิไปตูดกำนันนะ
อาฮันว่าที่
มาที่เหรอคะ
อาฮันว่าที่
อ๋อ
กำนันแพ้วครับโอ้หากับโบราณก็ได้
วาทีนี่อยู่บ้านไหนเนาะค่ะบาทีนี่นี่หมูหูจัก
บ้านดอนแดงครับ
บ้านดอแดง
บ้านดอนแดง
เดี๋ยวคิดเบื้องก่อนนะคะบ้านดอแดงมันอยู่ทางไหนนะ
ครับอ้อดอนแดง
อ๋อ
อะไรล่ะ สวัสดีเป็นกำลังใจเจ้าบาทนะครับพี่น้องขอบคุณหลายสำหรับเสียงปรบมือสาธุเด้อแผ่ปรบมือให้มาลองมาล่ำมานีมาสิมาเป็นลอตเตอรี่แค่สามสิบล้านเด้อสาธุวันในซื้อน้ำกันในมือนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าสิเป็นสาวแหล่บ้านหน้าปะเมียมาเลยแล้วก็อีกหลากหลายผลงานเพลงในห้างมหาเสน่ห์พร้อมผลงานเพลงยอดฮิตนะครับเดี๋ยวจะให้นะครับเบิดขึ้นแท้แน่นอนแต่ว่าช่วงนี้ขออนุญาตนำพีน้ำนองบ้านเฮานะครับไหว้เป่ามาคู่จักหน่อยสักก่อนก็แล้วกันครับ
ค่ะเราก็มาถึงแล้วนะคะ ค่ะ มาถึงนะคะเราก็ร่วมทำบุญนะคะ ค่ะ
ด้วยแกนอพุทโธ
ค่ะมาถึงนะคะ
จงมาโอบมาบัง
มาถึงเราก็จะมาที่กองอำนวยการนะคะ
จงมา มา โอ้ยแล้วเนาะ
สุดซึ้งสาวผู้ไทย ที่มั่นในพุทธธรรม นี่คือคำขวัญของจังหวัดสกลนคร แหล่งกำเนิดเกิดตั้งของลูกหลานชาวทีมงานอาคังมิวสิก สำนักงานอาคังมิวสิกบ้านเลขที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด หมู่สอง ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง รวมกับเครื่องเสียงบีเวทีมาตรฐานครับ บี ที Sound ไลน์ ไมเนอร์การดนตรี มอบความสุขด้านหน้าเวทีในรอบนี้ครับ เชิญทุกท่านผู้สูงเกียรติตั้งเกียรติศรี รอคอยมาตามนาทีเชิญน้องพี่สุขสันต์สำราญใจ ฟังเสียงลำเสียงเพลงประจำถิ่น ศิลปินมนต์อีสานตามสมัย อนุรักษ์สืบสานกันต่อไป อยู่คู่ใจไทยอีสาน บ้าน หมอลำ
ออกมานะคะร้านนี้อ่ะ อ มาในฐานะอะไร โน้ตโน้ตเลือก มันก็โดนแต่ใจ โน้ตโน้ตเยือเสียนอะไรหรอเนี่ย มันของลูกสาวหลามหมดก่อนระยะกันแล้วกันนะคะเมืองนี้มาบ่ไกลบ่ไกลค่ะ นี่ละมาบาง แจ๊นี่ละ เดินทางมาจากอำเภอคำตะกร้ากันแล้วกันนะคะฝากไว้น้ำแดงกันแล้วกันค่ะในรอบนี้เอาวันนี้ ส่งต่อสลับสับเปลี่ยนสิไปจังไหนในรอบนี้
ครับผมแล้วช่วงนี้นะครับพี่น้องนะครับมันนี่มาแบบคอนเสิร์ตล่ำสิ่งล่ำน้อยๆเตยและหลายบริษัทอีเมลเฮาว่านะครับก็สิเป็นอามาลังมันนี่ขออนุญาตนะครับเพชรตามีขีดตามพ่อฟังลองฟังลำจะหน่อยกันเด้อแม่เด้อนะครับฟังลองฟังลำจะหน่อยก่อนยังไงกันครับเอาใจอีพออีเมลเฮาหน่อยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวขาโจนอาหารสิฟ้าเหงาเงาๆแล้วล่ะมื้อนี้อาช่วงนี้ครับอาจารย์ครับลงสวนสีมาเรื่องตึงตั้งเฮ็ดตามมีขีดตามห้องเฮ็ดตามห้อยพอก่อนตามห้อยพวกเพิ่นว่ากี้กระปูกระต้องมีว่าเพิ่นว่าปูสาก็ต้องหาเลี้ยงหาลายมีฉบับแล้วครับประเวศเสียงทองขอยกอาจารย์ไพบูลย์เสียงทองขอยกอาจารย์พรเทวะเด่นอุดรยกไว้เหนือเก่าเข้าไว้เหนือหัวครับวันนี้ ให้ซีดีซิปซีดีว่าลูกโบราณกูกองเด้อลุงเด้อป้าเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ ฝากเสียงลำน้องมาอ่อน ขอวิงวอนและเดือดอาด ผมประเวศเสียงทอง ฝากเป็นลูกเป็นหลาน เทิงบ้านไก่บ้านไก่ขออ้อนให้ดอกซอย สัว คนพ่อแม่ให้ซอย อยู่ คนพ่อแม่ให้ซอย อยู่ โกบาซอยให้สมหวัง หากแม่นโด่งดังมีชัย พระคุณ อารมณ์มีสาวชารอบหน้ามือกองแก้ผ้าโชว์ โยยอดฟอนให้กันได้เราอีกจังมา มามาแล้วพี่น้องเอาเป็นเสียงทองมาแล้วอาทองมิวสิกมาแล้วหมดอารยามาแล้วมาเอาแนวมันไปไว้ มาเอาในมันไปอ่านมาเอาแนวกี่ข้างไปไว้แต่เรื่องสวยพี่น้อง ฝากตอนเสียงรองก่อนรับคุณฝากพี่น้องได้กันแล้วกันครับประเวศเสียงทองบ้านอยู่อุดรอยู่บ้านโนนสาตำบลบ้านชัยอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี จากใจประเวศเสียงทองจากใจทีมงานเสียงทองขอกราบพี่น้องให้เรารู้เรื่อง เสียงแทนมอบแฟนไทย เสียงแคนลอยตั้งแต่บานดาผู้บาผู้สอนไม่ลืมคนโลกกับไปวิงวอน จะไม่ลืมคนโลกกับไปวิงวอนทุกครั้งก่อนนอนลูกขอพรผู้ จนเพียงแผ่นบ่มีแฟนเครื่องหมดบ่มีทุนเพื่อขอทรงเจ้าขอลองทอง ทั้งลบคอดพวกนักเพลงห้องนาทั้งลบคอดพวกนักเพลงห้องดาวางจะไปเต้น ได้ทะลิคำดาสอบวดาขอลังเธอทอพ่ออยากจากพวกการแต่กับน้ำเอาไม่ยึดเป็นหัวแฟนอยู่ทางมา ทรมานเพื่อคนงามผมขอสู้ทรมานเพื่อคนงามผมขอสู้ถ้าแฟนเอินดูผมขอสู้อย่างไม่ทอดทิ้งจะส่งเสียงผลงานให้เลือนลอย จะส่งเสียงสู่พันป่าพันดอยเดินหมอลำยังคอยมาได้ร้อยเจ้าแฟนแท้ น้องกิ่งน้องมดน้องช้ากะเวกมาแล้วจ้ามาเอาแนววันไปวาง น้องมองเอิมยังคอยทัน วันนี้เราแบบสมัยใหม่รอบสมัยเอาใจพี่น้องมาพานาเวทีในรอบนี้นะครับ ยอยอดผู้สาวยอยอดเออ เอาวันนี้เป็นบุญอย่างงานอย่างพ่อสิหูแล้ววันนี้คืองานมหากฐินนะครับพี่น้องประจำปีของเรานะครับพี่น้องมาสายบุญกันแล้วกันนะครับ สุขีสุขสังสุขตังมักเมร่ำรวยเงินทองนะครับอาช่วงนี้ขออนุญาตไปเจ้าที่เจ้าฐานไปทางกุหลาบแดงชายอิสระหักสาบานจากสามบทผลงานไปก่อนนะครับก่อนก่อนจากก่อนจากกันต่อรอบนี้ถวายเจ้าที่เจ้าฐานยาวๆก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะ ฟอดผู้สาว
ค่ะเราก็จะกลับแล้วนะคะ มาร่วมบุญนะคะ ที่บ้านสร้างแก้วนะคะเราก็ได้กลับแล้วนะคะ ค่ะ ได้บุญเยอะเลยนะคะ รถอยู่ตรงไหนเนาะ อ๋อรถเราอยู่ตรงนี้ กลับแล้วนะคะ เอฟ ซี มาร่วมบุญนะคะ วันนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นิดก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ